ปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับรูปทรงไหนใครจำได้บ้างว่าสัปดาห์ที่แล้ว เราทำอะไรเกี่ยวกับรูปทรง ไหนมีไหมใครจำได้ไหมเนี่ยบนโต๊ะคุณครูมีไหมอ๋อ เลขาคณิต ผจญมังกรไฟ นะคะผจญกันโดยมีรูปทรงเลขาคณิต สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรูปทรงเลขาคณิต รูปทรงเลขาคณิต มีรูปทรงอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ อันนี้แหละคืออะไรคะ โอ้ทรงกลมนะคะทรงกลมมีกี่รูปหนึ่งรูปทรงกลมอันนี้สีอะไรคะ สีชมพูเก่งมากค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะ pink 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 นะคะสีชมพูนะคะเก่งมากเลยต่อไป อะไรคะ วงอะไร วงรี วงรีนะคะวงรีภาษาอังกฤษว่าไงนะ blue นะคะสี ฟ้าหรือสีน้ำเงิน เก่งมากเลยห้องนี้เก่งมากเลยนะคะ อันนี้อะไรคะ รูปทรงอะไร ทรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็มีด้านสามด้านหนึ่งสองสามสามเหลี่ยมมีสีอะไรคะ สามเหลี่ยมมีสีอะไรคะเด็กๆสีแดงเก่งมากเลยนะคะสีแดงภาษาอังกฤษว่าไงคะ red red สีแดงนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมอะไรนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันก็จะยาวๆนะคะยาวๆเหมือนผ้าผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสีอะไรคะสีเขียวเขียวภาษาอังกฤษว่าไงนะคะ green green เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาคืออะไรคะ ต่อมาคืออะไรคะ อะไรนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสีอะไรคะสีเหลืองสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงนะคะ yellow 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 เก่งมากค่ะเก่งมากเลย รูปทรงเลขาคณิตที่อยู่บนโต๊ะของครูจ๋า มีกี่รูปคะ มี ทั้งหมด5รูปเอานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5เก่งมากเลยนะคะสัปดาห์นี้คุณครูก็จะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงนะคะ รูปทรงต่างๆที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ สามารถทำอะไรเป็นได้บ้างทำอะไรได้บ้างคะสี่เหลี่ยม อ๋ออะไรนะคะอ๋อมาสร้างบ้านกับสามเหลี่ยมโดยสามเหลี่ยมเป็นอะไรคะ หลังคาเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับ ในหน่วยนี้ คลิปนี้นะคะ ก่อนจากลา เด็กๆลองตอบ ให้คุณครูจ๋าฟังหน่อยว่า ตรงที่ครูจ๋านั่งอยู่เนี่ย รูปทรง สี่เหลี่ยม อยู่ตรงไหนบ้าง อะไรนะคะ อะไรนะคะ โต๊ะโอ้โหเก่งจังเลยโต๊ะแล้วอะไรอีก หมอนโอ้เก่งจังเลยค่ะ เก่งมากเลยแสดงว่าเด็กๆตั้งใจ ฟังคุณครูมากเลยนะคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับรูปทรง เลขาคณิตต่างๆนะคะ คุณครูก็ ขอ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย